สวัสดีค่ะ วันนี้สาก็จะพามาดูผักชีนะคะ นี่ค่ะกำลังงามเนาะ อ่า เมื่อก่อนก็พาดูเนาะ อันนี้โตมากเลยนะคะ แบบงาม งามแบบว่าดีต่อใจมากมายค่ะ เพราะว่าผักชีที่นี่มันแพงเนาะ นี่ค่ะ ตอนนู้นที่สาพาดูก็ยังเล็กอยู่นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีฝนค่ะ ก็ยังหนาวเหมือนเดิม มุมนี้ก็เนี่ยค่ะ ที่มันขึ้นเนาะไม่พร้อมกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนาะสาก็จะเอา เมล็ดผักชีมาปลูกอีกค่ะ เอามาเพิ่มแช่ไว้แล้วค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีที่แช่ไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ นี่เนาะ ก็งามมากเลยนะคะ นี่เนาะ จะให้ดูแบบ ดีต่อใจค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเยอะ เอ่อ ไม่ต้องไปซื้อแพงเนาะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีแดดนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งค่ะ นี่เนาะ มันขึ้นเยอะแล้วค่ะ โตแล้วสาก็จะแบบ แยกออกมาเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้แยกค่ะ เพราะว่าฝนตกหลายวันเนาะ มันหนาวก็ไม่อยากจะทำอะไรค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นคะน้าค่ะ คะน้าก็ โตค่ะ ก็ต้องแยกเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวถ้าแบบไม่แยกต้นเขาจะไม่สวยค่ะ นี่เนาะ งามมากค่ะ นี่ค่ะ ก็โตไม่เท่ากันเนาะ คะน้าเนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ พังเก้นหรือว่าต้นฟักทองเนาะ นี่ค่ะ ก็งามค่ะ อาอาจจะได้กินยอดเขาค่ะ แต่ว่าถ้ากินลูกเขานี่คงไม่ได้กินเพราะว่ามันไม่งามเนาะ ดินดินที่นี่ไม่งามค่ะ นี่เนาะ จะให้ดูนะคะ แบบดีต่อใจค่ะ ก็ เดินแบบเดินมาดูทุกวันค่ะ สาก็เนาะชอบค่ะ แบบเราเห็นแล้วมีความสุขเนาะ ผักที่เราปลูกมันโตนะนี่ค่ะ มุมนู้นก็ยัง <laughs> ขุดไม่ได้ค่ะ แบบขุดยังไม่เสร็จเพราะว่าวันไหนฝนตกเนาะ สามสี่วันมันหนาวก็เลยไม่แบบไม่ได้ขุดค่ะ ก็ไปทำนู่นทำนี่ด้วยค่ะ ก็นี่เนาะงามมากค่ะ สาจะปลูกตรงนี้นะคะ นี่จะขุดขุดเอ่อเอาเม็ดผักชีเพิ่มเข้าไปตรงนี้เนาะที่มันว่างที่มันไม่ขึ้นเนี่ยค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่สาสาขุดปลูกเนาะ นี่ก็จะ ก็จะปลูกตามร่องเขานะคะ นี่เนาะ อ่าร่องที่เขาไม่ขึ้นค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ตรงไหนเนาะก็นี่ค่ะก็กบกบไปค่ะ เวลาเราขุดเนาะนี่ค่ะ ทางนี้ก็ นี่เนาะที่มันแบบว่าว่างๆที่เขาไม่ขึ้นค่ะ สาก็จะกบลงค่ะ ขุดขุดแล้วก็เอาดินกบค่ะเนาะ มุมนี้ด้วยค่ะ นี่เนาะ ก็แบบว่าเราก็ ปลูกไปตามที่เขาแบบไม่เกิดเนาะ พอเขาโตมาเราก็จะได้กินเป็นรุ่นเป็นรุ่นค่ะ นี่เนาะ ตรงไหนที่ว่างก็ปลูกไปค่ะ ก็จะได้กินอย่างนี้เนาะ งามมากเลยค่ะนี่นะ แบบงามดีต่อใจค่ะ ก็นี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สาก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะ ก็เอาดินกบไว้ค่ะ นี่เนาะ กบไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็เกิดให้เราได้กินค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะได้กินเป็นรุ่นๆค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ สาก็จะลงผักชีลาวนะคะเนาะนี่ก็ เกลี่ยเสร็จแล้วค่ะ เกลี่ยก็จะ ขุดให้มันเป็นร่องเนาะแล้วก็จะหว่านผักชีลาวลงไปค่ะ ก็อยู่ใกล้กับคะน้านี่แหละค่ะคะน้าก็รอให้มันโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวสาก็จะเอาแบบ ขยายต้นเขาออกไปเนาะเผื่อแบบว่าถ้าเขาต้นมันถี่กันเนี่ยเขาจะไม่โตค่ะ แบบว่าปลูกเป็นต้นเป็นต้นไปเลย มันจะได้แบบมีต้นโตเนาะ อ่ามุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงผักชีลาวค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีลาวสี่แถวเนาะ นี่ค่ะที่สาปลูกเนาะก็รอเขาโตมาค่ะ เราก็จะได้กินค่ะ ก็มุมนี้ก็นี่เนาะให้ให้ดูค่ะ งามมากค่ะ ดีต่อใจค่ะ ดูแบบว่าดูในวิดีโอเหมือนเล็ก ๆ นะคะ แต่ว่าต้นโตมากเลยนะคะ ผักชีเนี่ย งามมากค่ะ นี่เนาะดีต่อใจค่ะ กวางตุ้งก็กำลังงามค่ะ แล้วก็คะน้าเนาะ งามมากค่ะ วันนี้สาก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ